สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
แนะนำรถกระบะมือสองราคาประหยัดนะคะท่านท่านใดนะคะที่มองหารถยนต์ไปใช้นะคะ ต้องการแบบราคาเบาๆนะคะ วิ่งได้นะคะคันนี้เลยค่ะ ราคาแค่หลักหมื่นเท่านั้น พร้อมให้ท่านได้จับจองกันเลยทีเดียวนะคะ มาพร้อมกับบอดี้สไตล์เดิมๆด้วยค่ะทุกท่าน รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะคะ ยังสวยยังดูดีกันอยู่นะคะ ภาษีพรบปี หกเจ็ด ค่ะ ต่อหน่อยใช้งานได้แน่นะคะ เอกสารมีครบ Isuzu D-Max สองจุดห้า slx di Turbo รถปี ศูนย์สาม ค่ะ ราคาคันนี้นะคะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน บอดี้สวยเดิมบาง หน้าหลังยังเดิมๆ ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ สีสันรอบคันก็ยังดูได้ ดูแล้วไม่น่าเกลียดนะคะ เบื้องต้นนะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ห้องเครื่องแห้งๆ เกียร์เข้าครบปกตินะคะ รถพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ คัสซีสวยสไตล์เดิมๆ ช่วงล่างแน่นๆ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางดอกยังดี ยังสามารถขับขี่ใช้งานกันได้อีกยาวนะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนตู้แอร์มาใหม่ด้วยค่ะทุกท่าน เอกสารมีให้ครบเลยนะคะ แค่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจรถกระบะคันนี้เข้าไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยค่ะ รถอยู่รังสิต แต่ก่อนออกเดินทางอย่างไรโทรนัดหมายล่วงหน้ากันก่อนนะคะ จะได้อัปเดตสถานะของรถด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกและสบายใจของทั้งสองฝ่าย แอดมินก็เพียงนำเสนอให้ชมได้เท่านั้น สวัสดีค่ะ